โอเค สวัสดีกันด้วย อยู่กับผมพีวันนี้ก็มาอยู่ช่วงใหม่นะครับ กับช่วงเชฟพีทำกับข้าวนะครับอันนี้เป็นตอนแรกเลยนะ EP ที่1 #1 กันเลยทีเดียวนะโอเคซึ่งวันนี้ผมจะมาทำกับข้าวอะไรนั้นหรือ นี่ครับอยู่ข้างหน้านี้เลยนะ กับไข่2ลูกของผมนะครับ ใช่แล้วครับเป็นไข่เจียวนะครับ2ลูกกันเลยนะ ก็อันนี้เอาไว้คนไข่นะครับ ชามนะผมนี่ ต่อมาครับนี่ครับผงคนอไก่นะหรือเรียกง่ายๆว่ารสดีนะครับ ก็เอาน้ำปลามาด้วยน้ำนี้นะหอยนางรมนะใหม่ๆสดๆเลยนะ
Okay.
ยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ ดีเลยใช่ไหมล่ะก็ใส่ปรุงรสนะครับเพื่อแบบความอร่อยของไข่เจียวนั่นเองเดี๋ยวเราก็ทำการตอกไข่กันเลยนะ2ลูกนะครับนี่ โอเคครับนี่ครับไข่2ฟองนะ ผมก็เดี๋ยวเอา ช้อนนะครับวางไว้ตรงนี้แล้วกัน เราทำการกระเทาะไข่นะครับ เสียงดังฟังชัดครับ บีบ โอเคหมดแล้ว เอากองไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเช็ดทีเดียวนะครับ ลูกที่2นะ โอเค เยี่ยม ครับผม ทีนี้แล้วก็ อะไรอีกครับรสดีนะ ใส่ไปเลยนะปึ๊บ นิดนึง นั่นแหละ ต่อไปครับน้ำปลานะครับโอ้โหไม่ได้เปิดเลยนะครับ ลองเหยาะดูนะครับ นี่ครับเหยาะปุ๊บได้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าเปิดใหม่แล้วนะ <laughs> ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะครับใหม่ๆสดๆนะครับขวดยังเต็มอยู่เลยน้ำปลานี่ก็อร่อยใช้ได้นะครับผมขอหยิบทิชชู่นะเช็ดมือก่อนนะครับ นี่ เช็ดก่อนนะครับ โอเค มาครับขั้นตอนต่อไปครับเราจะทำการคนไข่นั่นเองมาครับคนครับฟังเสียงคนไข่กับผมนะครับ โอเค <laughs> เป็นไงครับสเต็ปการคนไข่ของผมนะเราก็จะได้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราก็คนนิดนึงครับ ให้เข้ากันหน่อย โอเคได้แล้วครับ ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราก็ไปตั้งกระทะกันเลยนะครับโอเคนี่เลยนะกระทะผมก็พร้อมแล้วนะครับทำการเสียบปลั๊กก่อนนะครับ ก็เปิดสวิตช์ ปุ้ม ดังนะครับทำการจุดนะนี่ กด เถินเลยปึ๊บ โอเคทีนี้ครับน้ำมันนะครับ น้ำมันทับทิมโอเค เดี๋ยวเราตั้งกระทะแป๊บหนึ่งนะแล้วก็ใส่นะโอเคเดือดนะครับขอรีนะครับกลัวมันกระเด็นนะครับผม แล้วก็ใส่น้ำมันเลยครับ นี่เลยนะประมาณนี้นะครับ ไม่เยอะมากอะไรมาก โอเคเตรียมตะหลิวกับ ที่คีบพร้อมไม่ใช่ดิเขาเรียกไม่ใช่ที่คีบเป็นตะหลิวทั้งสองอันเลยนะครับนี่นะ ไม่ใช่ดิเราผมก็จะเปลี่ยนเป็นใช้แบบไม้ดีกว่า แบบไม้ของผมก็จะเอาแบบนี้แล้วกันนะ นี่ครับ
Okay.
เพื่อเป็นการแบบต้องทำอาหารไปด้วยนะ ถุงมือนะครับนี่ต้องใช้แล้ว โอเค รอให้น้ำมันเดือดนะครับแล้วเราก็ทำการใส่ไข่ไปเลยนะครับ นี่ โอเค ทีนี้นะครับ น้ำมันเดือดแล้วใส่ไข่เลยปึ๊บ โอเคนี่ครับได้แล้วน้ำมันเยอะไปหรือเปล่าครับ จากนั้นครับรอให้ไข่เดือดนะครับไม่รู้จะแตกหรือเปล่าขอทำการกดไปก่อน โอเค คนแบบนี้นะครับ โอเคให้ฟูนะครับ โอเคได้เป็นรูปเป็นร่างแล้ว ทีนี้เนี่ยทำไงครับทำการกลับนะครับ กลับ ด้านแบบนี้เลย โอเค ว้าว โอเคนะครับนี่ เดี๋ยวผมขอรีแก๊สแป๊บนึงครับ รี โอเค ประมาณนี้แช่ไว้ก่อน เดี๋ยวผมไปหาถุงมืออีกอัน อันนี้ละกันโอเค นี่นะ ทำการเพิ่ม โอเคประมาณ นี้ละกัน นี่ครับ มา กลับด้านครับ ปึ๊บ โอเคนี่เลย ครับ นั่นแหละครับ ออกมาเป็นแบบนี้ครับหน้าตาของผมที่ทำกินนะครับนี่เชฟพีนะครับ <laughs> ฟังชัดไหมครับ โอเคน่ากินไหมเอ่ย โอเคขอกลับดูครับ โอ้ยังไม่สุกนะครับ ให้ด้านนี้สุกกันก่อนนะครับ แล้วกลับด้านก็จะยากนิดนึง โอเคได้แล้วประมาณนี้นะครับ โอเคเหมือนจะสุกนิดนึงป่ะ โอเคทำอย่างนี้ไปก่อน โอเคผมว่ามันจะสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวกรอบเกินไปไม่ดี ผมทำการปิดเลยนะครับ ปิดเรียบร้อยนะจากนั้นนะเดี๋ยวผมไปเตรียมจานมาก่อนนะ ไข่เจียวของผมนะครับ ไข่เจียวของเชฟพีนะครับ จานพลาสติกนะครับนี่ครับ นี่ครับ จานนี้นะครับผม โอเค ทีนี้นะครับ เราหลีแก๊สแล้วปิดสวิตช์ได้เลย หลีแก๊สปิดอะไรเรียบร้อยนะครับกระทะไฟฟ้าของผมนะ นี่ครับโอ้โหเป็นฟองเลยนะโอเคเดี๋ยว วางกล้องก่อนนะครับ ยุ่งยาก โอเคโอ้โหขาตั้งกล้องผมก็ งบประมาณน้อยๆนะครับแต่ก็ได้อยู่ โอเคตั้งประมาณนี้มันน่าจะหกหรือเปล่าเอ่ย เดี๋ยวผมขอเยอะนะครับ เดี๋ยวมาตรงนี้แล้วกัน โอเค โอ้จะหล่น นี่แล้วกันนี่โอเค ประมาณนี้นะอ่ะแล้วก็เอาไข่นะใส่ไปเลยนะ ใส่ เอาเป็นแบบนี้ดีกว่า นี่ครับ ทำการ ลงไปเลย ฟึบ โอเค ว้าวเป็นไงครับ พอใช้ได้ไหมเอ่ย ยอดปะล่ะครับ นี่ครับช้อนส้อมนะโอเคทำการไปที่โต๊ะกินข้าวนะแล้วก็มีข้าวไหมก็ไม่มีนะ กินแค่กลับไปแหละ โอเคกับข้าวพอดีข้าวไม่มีไม่ได้หุงเลย ต้องขออภัยด้วยเดี๋ยวก็ต้องกินแบบนี้นะกับนะครับใส่ซอสนะจ๊ะอร่อยใช้ได้เลย โอเค กับไข่เจียว2ฟองนะครับฮะก็จะประมาณนี้เลยนะเดี๋ยวผมจะใช้นี่ครับ ซอสพริกศรีราชานะพาณิชย์นะครับโอเคผมไม่ค่อยชอบกินซอสมะเขือเทศเท่าไหร่แต่ซอสพริกนี่แบบใช้ได้เลยนะอ่ะใส่เลยฟืบ หยอดแบบนี้เลย โอเค ใส่อีกก็ได้ ฟืบ ประมาณนี้นะครับ โอ้โหน่าเสียดายเลยนะ อยากกินกับข้าวนะแต่ลืมหุงซะเลยนะข้าว ต้องใช้เวลานานนะหุงข้าวเลย โอเค มาครับ เดี๋ยวก็กลับกล้องนะครับ มาดูผมกินกันนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะรีวิวฝีมือของผมนั่นเองนะโอเคนะครับนี่ครับไข่เจียวนะครับที่ผมทำเองเลยมาชิมฝีมือผมกันเถอะ <laughs> โอ้กรอบน่าดูเชียวนะ กรอบบ้างนิ่มบ้างก็ แล้วแต่นะฝีมือผม <laughs> ผมกินได้ครับโอเค ไม่ท้องเสียหรืออะไรนะเพราะฝีมือผมล้วนๆ แบบว่าอร่อยชัวร์แน่นอนกูดโอเคไปครับกิน ได้ กรอบเมื่อใส่กับซอสพริกนะก็รสชาติอร่อยไปด้วยเลย ทำครับ
อืม อร่อย
Very good จะหมดแล้วครับ ครับสุดท้ายปิดจบ สู้
Okay.
โอเคกินหมดแล้วนะครับดูครับ เรามารีวิวนะไข่เจียวผมนะครับทำเองนะ2 ฟองนะครับ ผมให้7 เต็ม 10ไปเลยโอเคนะครับฮะก็มันมีกรอบบ้างนะครับแต่ก็มีเขาเรียกว่าไงแบบ นุ่มนิดนึงกรอบนิดนึงปนๆกันไปนะครับแต่ว่าฝีมือผมอยู่แล้วนะล้วนๆนะครับใช้ได้แน่นอนนะครับ เป็นไงกันบ้างครับกับช่วงเชฟพีทำกับข้าวนะเรียกได้ว่าอันนี้เป็นตอนแรกเลยนะ #1 กันเลยทีเดียวนะครับผมฮะ EP 1นั่นเองโอเคก็มีเพื่อนผมแนะนำให้ตั้งกล้องนี้ครับ90 องศานะครับเป็นไงพอใจหรือยัง <laughs> ก็ใช้ได้นะครับนี่ครับ90 องศา ก็ดีอยู่นะครับก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ฮะโอเคถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe กดติดตามเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ เย้